เมื่อวันที่ 13 เมษายนนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธารชินวัตร ท่านก็ไปเป็นประธานในพิธีเปิดงาน Amazing Songkran Chiangmai x Boryeong Mud นะคะ Festival 2025 ที่ข่วงประตูท่าแพฝั่งถนนชัยภูมิ ตำบลศรีภูมิ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจัดขึ้นภายใต้ความร่วมมือระหว่างประเทศไทย และสาธารณรัฐเกาหลีใต้นะคะ ท่านก็กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมมือร่วมใจ เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนจัดงานเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ค่ะ ซึ่งทุกคนต่างมีจุดมุ่งหมายเดียวกันนะคะ ก็คือร่วมกันส่งเสริมและสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามให้คงอยู่ต่อไป ซึ่งเทศกาลสงกรานต์เนี่ยก็ถือเป็นประเพณีที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าช่วงเวลาแห่งความสุขเลยแหละ ความชุ่มฉ่ำใจนะคะ การได้กลับมาอยู่ร่วมกันอย่างอบอุ่นของครอบครัวนะคะ ก็ถือว่าเป็นเทศกาลที่มีความสุขอีกเทศกาลหนึ่งเลยสำหรับประเทศไทยเรานะคะ
อืม ค่ะ
ท่านนายกท่านบอกว่าขอส่งกำลังใจแล้วก็สนับสนุนไปยังทุกจังหวัดนะคะ ที่มีการจัดกิจกรรมสงกรานต์ก็ขอให้จัดงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย แล้วก็สร้างสรรค์ของแต่ละพื้นที่ เพื่อสะท้อนเอกลักษณ์ของแต่ละจังหวัดสู่สายตาชาวโลกค่ะ ซึ่งโอกาสนี้นะคะ ท่านก็ได้ร่วมพิธีเปิดอุโมงค์น้ำมหาสงกรานต์เชียงใหม่ Amazing Water Splash ด้วย รวมถึงปล่อยขบวนตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ มหาม่วน มหามัน ขบวนคาราวานสุดคึกคักที่สร้างสีสันให้กับถนนสายสงกรานต์เชียงใหม่นะคะ รวมถึงเล่นน้ำสงกรานต์อย่างสนุกสนานเลยนะ ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความสุขความรื่นเริงแบบวิถีล้านนานะคะ ผสมผสานกับความแปลกใหม่จากเทศกาลโคลนโพยองที่มีชื่อเสียงระดับโลกจากเกาหลีใต้นั่นเองค่ะ